สวัสดีครับ ครับนายฮ้อยเเม่งพามาซื้องัวครับมื้อนี้มาซื้อเพิ่นเลี้ยงอยู่ตามไร่นาเพิ่นครับตอนนี้ยังบ่ได้ย้ายขึ้นไปเทิงโคก ยังบ่ได้ไถดะยังบ่ได้เฮ็ดนาอยู่ครับ รอจะประมาณพุ่นล่ะครับเดือนบ้านเราฮ้องก็เดือนเจ็ดพุ่นล่ะครับเดือนเจ็ดเดือนแปดพุ่นล่ะครับเนี่ย นี่คอกนี่ก็หลายตัวเด้อครับเนี่ยตกตกเป็นร้อยตัวพุ่นล่ะครับเนี่ย อันนี้เพิ่นก็กองขี้งัวเพิ่นเอาผ้าคลุมไว้ ครับมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดครับสถานการณ์ราคางัวในตอนนี้ครับ ตอนนี้ คันบ่จำเป็นแท้เพิ่นก็บ่อยากขายแล้วครับคนเลี้ยงชะลอ ว่างัวสิขยับขึ้นว่าซั่นบัดนี้ บัดทีนี้ คนซื้อเลี้ยงครับพี่น้อง คนซื้อเลี้ยงก็รอคือกันว่าไอ้ที่เพิ่นว่าเขาสิมีงัว มีเนี่ยนำเข้ามีเครื่องในนำเข้ามาบัดเนี้ยก็เพิ่นก็ย้านว่างัวสิถูก คนเลี้ยงคนซื้อไปเลี้ยงอีก อีกต่อหนึ่งก็ชะลอซื้อคือกันบัดเนี้ยก็รอฟังเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็เลยพากันชะงักชะงักอยู่ครับตอนนี้ก็ได้ แต่ว่างัวตัวผู้มันสิขยับขึ้นบัดนี้คนเลี้ยงเพิ่นก็ก็รอคือกันบัดนี้ ก็เลยกลายเป็นว่างัวตอนนี้ ทางบ้านนายฮ้อยเเม่งอยากสิสีนิ่งๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้ อยากสิสีนิ่งๆน้อยๆอยู่ คนขายก็ชะลอโต คนซื้อก็ชะลอไว้คือกัน นี่เพิ่นก็สิเปิดเทอมลูกเพิ่นซื่อดอกครับเนี่ยว่า สิไปเสียค่าทุงค่าเทอมเพิ่นนั่นล่ะ ปล่อยออกจากสองตัวว่าซั่นเพิ่นว่า สองตัวนี้มันก็ไอ้ตัวแดงๆมันก็เริ่มหัดตะปีนงัวแล้วครับแล้วก็สิขาย ไอ้ ซุ้มยานมได้ดอกหนึ่งตัวหนึ่งครับตัวนี้มันก็เริ่มทับงัวแล้วเพิ่นมี พองัวอยู่หลายตัวครับเนี่ย นี่ครับเจ้าของเพิ่นก็มาดึงซอยนี่ครับเนี่ย ผมว่ายาวนี่ครับเนี่ยคอกนี้เคย พามาซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ย ฝนตกครับพี่น้องปกติเพิ่นบ่ได้เอาเข้าคอกดอกเพิ่นปล่อยให้มันนอนในลวดข้างนอกพุ่นนะบัดนี้เพิ่นขายก็ต้องไล่มาเข้าคอกสิได้คอกมันได้จับมันได้ พอใครแน่อยู่ดอกครับคอกนี่มันเป็นพ่อเป็นคออยู่ เพิ่นเคยจับมันสีดยุงสีดยาอยู่ มันก็สิเคยชินจักหน่อยล่ะบ่เป็นหลายก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องสถานการณ์มันสิเป็นจั่งเป็นจั่งใสรอฟังเบิ่งกัน คนขายเพิ่นก็ชะลออยู่ว่างัวสิขึ้นสิพุ่งอยู่ซั่นจั่งซี้ ไอ้ขยับขยับขึ้นแน่อยู่ดอกครับบ่ ซุ้มตัวผู้ซุ้มตัวนั่นน่ะงัวเนี่ยงัวหยังก็พอขยับจักหน่อยอยู่ แต่ว่าถึงบ่ได้กับ ขึ้นคักปานใดดอก ช่วงระยะนี้ไอ้ซุ้มงัวอ้วนงัว สายเนี่ยสายหยังมันหายากครับพี่น้องมีแต่งัวผอมๆจ่อยๆจังซั่นน่ะมันก็เป็นธรรมดาแหละครับเนี่ย มันก็เลย งัวเนี่ยมันก็หายากเนี่ย เนี่ยงัวเพิ่นหลายๆครับซุ้มน้อยๆก็ออกมาเพิ่มอีก อยู่ข้างนอกคอกมันก็มีครับเพิ่นบ่ได้ไล่เข้ามาหมดครับซุ้มตัวมันน้อยๆนะ ปล่อยไปข้างนอกคอกนะ น่าสิร้อยกว่าๆแล้วครับเนี่ย นี่ก็ซื้อเพิ่นสองตัวครับเนี่ย สองตัวนี่ปิดจบเพิ่นอยู่ ยี่สิบแปดแต้มยี่สิบแปดคะแนนเด้อครับเนี่ย ซื้อหน้าคอกเพิ่นนะ เจ้าของเพิ่นก็ เป็นหมอครับ บัดนี้ก็เพิ่นก็ขายเป็นอยู่ครับบัดเนี้ย ตอนนี้เพิ่นก็เซาเลิกนั่นแหละล่ะ เพิ่นก็เลยมาหันอาชีพว่ามาเลี้ยงงัวเอง มาเลี้ยงงัวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นาเพิ่นก็หลายครับไร่เพิ่นก็หลายก็เลยมา มาเป็นอาชีพเกษตรกรก็ดูแลงัวเจ้าของเอง เนี่ยขึ้นมาฮอดโรงพยาบาลครับสุดนี้ก็ มืดพอดีนะครับเนี่ยซุ้มนี่ก็ได้เนี่ยสองตัวเบิ่งเอาครับเนี่ย ตัวนี้อยากสีจะจ่อยหน่อยครับตัวเนี้ยโค้งๆทั้งสองตัวแล้วครับเนี่ยสายขุนพอได้อยู่ดอก สายขุนพ่อไปขุนอยู่ อายุดีๆทั้งนั้นเลยครับสองตัวนี้ก็ได้ บวกกันหน่อยๆครับบวกกันบ่หลายดอกขันบ่ไก่ส่งให้ครับพี่น้อง งัวในคอกก็ยังเหลือหลายตัวอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ คนซื้อเขาเลี้ยงชะลอตัวด้วยครับซุ้ม ชาวบ้านเพิ่นก็ได้ไอ้ชะลอตัวอยู่ นี่ก็ฟาร์มใหญ่อีกฟาร์มหนึ่งครับเนี่ย สุดฟาร์มนี่เป็นงัวเลือดร้อยหลายตัวด้วยครับเนี่ย ลูกมันก็เป็นเลือดร้อยครับเนี่ยหลายตัวส่วนมากสิเป็นเลือดร้อยแหละครับเนี่ย นี่ นายฮ้อยเเม่งมาเอางัวปลดปลดระวางเพิ่นครับเนี่ยมันหมดสภาพแล้ว ปลดระวางเพิ่นผสมบ่ ยังว่าผสมบ่ติดจังซั่นนะครับนะนี่ตัวนึงอะตัวนี้เพิ่นว่ามดลูกคุดลูกมดลูกคดว่าซั่น ผสมคากินน้ำเสีย ป้าคนเจ้าของเพิ่นดูแลอยู่นี่เพิ่นว่า กินค่าน้ำเสียไปหลายบาทแล้วครับ เจ้าของเพิ่นบอกกันทีนี้ว่าก็เลยโทรหา ให้นายฮ้อยเเม่งมาจับออกไป กำลังเอาขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ตัวนี้เฒ่าครับเพิ่นว่า อายุมันหลายแล้วเพิ่นก็เลยปล่อยออกไปอีกตัวนึงทั้งหมดสามตัวครับพี่น้องเนี่ย ลูกชาลูเล่เพิ่นเสียนอกนั่นแหละครับนะที่ว่านั่นนะนี่ก็มีลูกประมันพร้อมแต่เพิ่นว่าบ่ได้ปล่อย งัวคุมฝูงมาทับเด้อครับแต่เป็นลูกผสมหลอดทั้งหมดเลยผสมเลือดร้อยครับเนี่ย ซุ้มเล่ก็ เล่ เลือดดีๆนั่นนะครับ เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นละครับ ที่เพิ่นหลายครับอยู่ในกรุงเทพพุ่นละ อันนี้ก็ฟาร์มงัวเพิ่น คัดออกสามตัวครับพี่น้องตอนเนี้ย แล้วมีงัวรีดน้ำเสียอยู่ตัวหนึ่งนะครับนะ แต่ก่อนนี่ก็ รีดน้ำเสีย รีดน้ำเสียทรงครับบัดนี้เพิ่นปลดระวางครับมันเฒ่าแล้วครับผม มันเฒ่าเพิ่นก็เลยปลดระวางออก นี่ครับตัวนี้มดมดลูกคดครับตัวตัวขึ้นมาหันตัวนั้นเฒ่าตัวนี้มดลูกคด หมดค่าน้ำเสียไปหลายบาทแล้วตัวนี้ เพิ่นก็พยายามแท้ครับจนว่าเป็น นั่นแหละครับบ่ได้ผอมตัวนี้สำเลาครับสำเลาไปทางอ้วนนั่นล่ะแต่ว่าขุนขึ้นง่ายครับซุ้มเล่ซุ้มหยังเนี่ย คันสายขุนเอาไปขุนนี่คันมีหญ้าจะดีหรือเอาไปขุนเอาหัวอาหารนี่ก็ อ้วนเร็วครับสายเล่เนี่ย อัตราแลกเนี่ยดีครับ เดี๋ยวสิเอาตัวรีดน้ำเสียมาให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวออกตอน ตอนที่เอามาขึ้นแล้วพุ่นล่ะเดี๋ยวก็เห็นนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถอีกคันนึง ไม่อยากให้มันแย่กันครับเอารถมาสองคันมานี่ก็ก็เลย ให้มันยืนสบายๆไป เนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ย รถคันนี้ก็สายส่งเด้อครับเนี่ยเอาไว้ส่งทางไกลที่ว่าคุ้มผ้าใบเหมือนกันนะ มาเที่ยวได้ส่งไกลๆก็เอารถคันนี้ไปส่ง ระยะทางไกลๆครับ พูนตัวพ่อพันธุ์รีดน้ำเสียอยู่ทางในพุ่นนะครับเนี่ย เพิ่นก็ว่าต้องไปตามสภาพนะครับเจ้าของเพิ่นก็สงสารมันอยู่ ก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดคันเอาไว้ให้ปล่อยให้มัน อยู่ในคอกอ่ะสุดท้ายก็ต้อง ฝังซากมันว่าเพิ่นว่าก็เลยไปตามสภาพมันตัดตัดสินใจครับพี่น้อง เนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้เป็นงัวเลือดร้อยเด้อครับเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย สีจังซี่ให้ลูกแดงครับให้ลูกดีครับ ให้ลูกดีบ่ดีก็ขายน้ำเสียได้หลายแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็ สิบสองปีแล้วครับพี่น้องเนี่ย อายุสิบสองปีแล้วก็ถือว่าหลายแล้วครับเนี่ย ให้ลูกมามีแต่ตัวแดงๆครับเนี่ย เนี่ยมันเป็น มันเคยย่างสนามมาพร้อมครับว่าตัวนี้เพิ่นก็เลยว่าจูงเป็นครับย่างขึ้นมาเอาขึ้นรถง่ายๆครับ ขึ้นสองคันเลยครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นสีที่จะว่าให้ลูกแดงนี่แท้ แถวบ้านนายฮ้อยเเม่งก็เคยใส่น้ำเสียเพิ่นอยู่ครับตัวนี้ สวยครับงัวตัวนี้ครับแต่ว่าอันไปต่อไปแล้วครับพี่น้องก็ไปตามสภาพเพิ่นละเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งดอกเพิ่นก็โทรมาให้ คนงานเพิ่นจัดการแล้วก็โทรคุย ราคากันในโทรศัพท์ครับเพิ่นบ่อยากมาเบิ่งครับมันว่าคันผมคันผมเอาไว้ก็ มันก็สิจั่งซั้นล่ะก็สิ เฮ็ดขายซากขายหยังมันซื่อมัน ยังไปต่อได้ก็ไปก่อนว่าซั่น ครับแล้วแต่คนคิดครับคิดจั่งซี้ก็ถือคือกันครับบางคนเพิ่นก็ปล่อยไว้จั่งว่าแล้วก็สิ เฒ่าหลายก็สิล้มกลายเป็นซากเป็นหยังไปจั่งซั้นล่ะนี่มันไปต่อได้ก็แต่ฮ้อยเเม่งก็ว่าไปต่อได้อยู่ครับเนี่ย เนี่ยไข่มันบ่ได้บวมนะครับพี่น้องมันเฒ่าหลาย รีดน้ำเสียหลายครับมันยานนะครับเนี่ย จากสายตานายฮ้อยเบิ่งนายฮ้อยเเม่งก็เบิ่งก็ว่างามคักอยู่ดอกครับเนี่ย เคยเอามาใส่น้ำเสียกันอยู่ครับให้ลูกดีแท้ตัวเนี้ย เหมือนว่าลากก็ต้องไปตามสภาพนะครับเนี่ย เนี่ยสุดนี้ที่ว่าเอาขึ้นมาสองคันก็ถอยลงบ้านแล้วครับเนี่ย ตัวนึงเป็นงัวเฒ่าครับ ตัวนึงเป็นงัว ผสมบ่ติดมดลูกคุด สามตัวนี้ปิดเพิ่นอยู่ หกสิบแปดแต้มหกสิบแปดคะแนนเด้อครับเนี่ย คันเบิ่งตัวสองตัวใหญ่ตัวผู้เอเกี่ยวก็ดีอยู่ครับแต่ที่นี่ว่า กับอีเล่ตัวนั้นนะตัวเบิ่งตัวเฒ่าอะ เบิ่งตัวเผาก็ ตัวเฒ่าก็เสียสภาพครับพี่น้อง จังว่าแหละตัวเฒ่าก็ไปตามสภาพมัน น้าหอยแม่น้าหอยแมงก็เบิ่ง ร้อยบ่ฮอดสิบแต้มนะครับ ก็คันมันล่มมาก็สิได้หน่อยจังว่าล่ะ เนี่ยตัวเฒ่ากำลังสิลงมาอยู่ครับนะตัวนั้นนะผอมคัก ลูกตั้งลูกมันดูดนมพร้อม นี่แหละครับก็เพิ่นก็จะขายแต่งัวเสียเอาไว้นี่ออกจังซี่แหละครับเนี่ย บัดทีนี้ก็ คนเลี้ยงก็ชะลอเบิ่งก่อนว่าสิสิเลี้ยงต่อดีบ่คนเลี้ยงที่ว่าเพิ่นสิซื้อเข้าใหม่เนี่ยครับ แต่คนขายก็ยังชะลอเบิ่งคือกันว่างัวจะขึ้นว่าซั่นเอา ก็รอกันเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ซื้อกันไปตาม สภาพตอนสภาวะ ตอนนี้แหละ ตามตลาดเพิ่นนั่นแหละครับ เบิ่งเนี่ยเบิ่งหยังไปเนี่ยครับตัวนี้เฒ่าหลายครับเนี่ยเฒ่าแล้วก็ผอมหลาย อยู่ในคอกผมก็ยังเหลือหลายตัวอยู่เด้อครับพุ่นนะ คอกทางในผมก็มีคอกทางพี่ก็มีครับเนี่ย เหมือนแต่คอกพุ่นก็มาจับคอกนี้ครับเนี่ย นี่ครับเจ้าของเพิ่นกำลังมาคุยครับเนี่ย คุยง่ายครับเจ้าของเพิ่นก็ฝูงนี่ของเจ้าของเพิ่นพร้อมครับ ของเจ้าของเพิ่นพร้อมกับเลี้ยงคนอื่นพร้อมครับแจกลูกครับเนี่ยไหนๆก็ได้เลี้ยงแล้วฝูงนี่ร้อยกว่าครับร้อยกว่าตัวครับพี่น้องเนี่ย มีพอแดง เลือดสูงอยู่ครับนั่นนะพอมันนะครับยืนอยู่ตัวนี้ก็ดีครับแต่ว่าสีบ่เข้มปานใดแต่ว่ารูปร่างใหญ่ครับ รูปร่างดีแท้ๆตัวนี้ก็ได้ เพิ่นซื้อ พองัวมาใหม่เลี้ยงไปเลี้ยงมา เพิ่นว่าหางมัน มันหมกอะครับพี่น้อง คำว่าหมกนี่คือว่าหางมันแซมครับแซมขาวอะนะ หางมันแซมขาวเพิ่นเลยบ่ถูกใจเพิ่น บ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็เลยปล่อยออกบ่แม่นตัวนี้นะครับอีกตัวนึง กำลังหัดทับงัวนี่แหละครับเนี่ย แต่ว่า เนี่ยหนังดีแท้ครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ดีแท้นายฮ้อยแม่งก็มักกันล่ะบัดทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักตรง หางมันหมกขาวอะครับหางมันแซมขาวอะล่ะ บ่ได้ดอกนะครับพี่น้องมันเป็นขาวแด่ดำแน่นะครับ เบิ่งมาแรกนายฮ้อยแม่งก็บ่ฮู้ดอกว่าหางมันแซมขาวหมกขาวอะ เจ้าของเพิ่นบอกครับหางมันหมกว่าซั่นมันว่า หมกจังไสว่าซั่นมันว่าใดว่าซั่นมันก็พาไปเบิ่ง เพิ่นก็เลยซื้อมาเพิ่นก็เลยขาย เลี้ยงพอใสๆหน่อยเพิ่นก็เลยขายออก แล้วก็มีแม่งัวแม่หนึ่งเด้อครับเนี่ยเพิ่นว่าลูกมันเลี้ยงลูกบ่ได้ท่านเพิ่นก็เลยขายให้นายฮ้อยเเม่งไปแม่บรามันหัวโล้นครับสีขาวๆเนี่ยไงครับตัวนั้นก็ได้กว้างดีครับสันหลังกว้างดีแท้ๆอีแม่งัวนะเดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งก็จับดึงขึ้นไปเบิ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวอีเอาอีแม่ที่ว่ามันเลี้ยงลูกบ่ได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสันหลังมันครับพี่น้องหลังมันกว้างดีแท้ๆเนี่ยเป็นตะขุนครับงัวแม่นี่ก็ได้ยังบ่เฒ่าครับที่ไปขายเพิ่นเลี้ยงต่อก็บ่อยากเอาไปขายแล้วครับเดี๋ยวมันได้เสียเวลาเพิ่นนายฮ้อยเเม่งก็บ่อยากไปตัวเพิ่นครับคันบอกเพิ่นไปคันผู้ใดรับได้ก็จั่งสิรับได้ครับคันผู้ใดรับบ่ได้ก็บอกเพิ่นตามตรงครับว่ามันเป็นงัวเลี้ยงลูกบ่ได้จังซั่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิไปเสียเวลาอีกตัวเพิ่นบ่ได้ดอกครับสงสารคนเลี้ยงครับพี่น้องต้องบอกเพิ่นไปตามตรงนั่นล่ะบางเที่ยเพิ่นมีวิชาดีหรือจั่งใดก็เพิ่นสิไปล่ามดลูกหรือเฮ็ดจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึ่งแต่ว่าก็ตีต่างเนี่ยไปแล้วครับพี่น้องบ่ได้ตีเกินเนี่ยไปดอกบ่ได้ตีเป็นสายเลี้ยงไปสายหยังดอกว่าจั่งซั้นก็ได้เนี่ยครับตัวผู้กำลังดึงขึ้นมาที่ว่าเพิ่นว่าหางหมกนะครับเนี่ยหางแซมขาวหมกขาวอะนายฮ้อยเเม่งก็ยังมักได้ครับเนี่ยตัวนี้ก็ได้สูงโปร่งดีแท้ๆตัวนี้ขาใหญ่คันบ่หมกนายฮ้อยเเม่งก็สิเอาไปเฮ็ดฟองงัวอยู่ดอกตัวนี้มักอยู่คือกันครับเนี่ยสองตัวนี้สี่สิบสองแต้มสี่สิบสองคะแนนนะครับถัวเฉลี่ยเอาเพิ่นบ่ได้ฮ้องแยกครับพี่น้องเพิ่นฮ้องไปพู้นละครับเพิ่นก็ฮ้องเพียไว้ต่อแล้วครับห้าสิบแต้มห้าสิบคะแนนนะครับก็เลยต่อเพิ่นเอาก็เลยคุยกันจบกันสี่สิบสองคะแนนขาดตัวเอาก็เอาไปเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยครับมาลงบ้านแล้วพอฟังอยู่ครับพี่น้องได้ได้เล็มอยู่ดอกจักน้อยๆเนี่ยครับงามอยู่ดอกครับเนี่ยตัวผู้เนี่ยนายฮ้อยเเม่งมักแท้ๆตัวนี้มักรูปร่างมั้งครับครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับครับผมสวัสดีครับ